I just wanna เป็นแฟนอยู่ ได้บ่ ยัง ลูกสาวไผคือมางามแทนลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาเพื่อนบอกเลยว่ามันโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองลงมงลงก็ว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากสิมีลูกชายต้องล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมาแหวนหมดแล้วครับ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละน้องลูกบ่รอแค่เป็นฟอได้บ่น้องน้อง Baby I love หัวใจ ดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงโมเทงโมเทงมงว่าเต้นโดดีดงมาดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรง โดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง รูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบอกแม่นสีดำมีงานประจำเอาครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้ากันถึกใจเอาอายยกให้ฟรีๆกระดางตกคืนเอา windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถึกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอนลูกบอลอแค่เป็นฟอได้บ่นอน้อง Baby I ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง เต้นโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง โลโล อ่า ได้เงินซื้อหวยแล้ว อะไรนะครับ วันนี้เหรอไอ้พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ โดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหลังถือกะมงเทงมงเทงว่าเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามน ลังเถือกับมง ว่าเด่นโดดีดงว่าเท่งมงเท่งมงว่าเด่นโดดีดง อลงโตลงตรงว่าเท่งมงเท่งมงอลงโตลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ว่าลงโตลงตรง ลงโตลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ อืมอืมอืม หาหวยให้อยู่ฮะ <laughs> เอาไหมเอาไหม หนึ่งแปด สามเจ็ด อ่า เอาเอาเยอะๆหรอ อ่ะหนึ่งแปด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  หนึ่งแปด คือผมมาบอกบอกหวยแฟนคลับถูกเขาถูกกันแบบอันนี้อย่าไปอย่าเพิ่งถ่ายนะเพราะว่าเขาซื้อหวยใต้ดิน อย่าเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายเขาถูกกันแบบว่าเจ็ดแปดหมื่นเลยนะ ครับโอนมาช่วยทำบุญผมสองพันเลยนะ
เข้มค่ะถ้าถูกขึ้นมาเป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
โอ้ยถูกถูกกันบ่อย